เอาไปดูอีกหนึ่งข่าวค่ะที่เมื่อวานนี้รายการยุคลชนข่าวมีการสัมภาษณ์คุณพ่อคนหนึ่งใช่ไหมคะที่ออกมาร้องเรียนขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายลูกชายเนี่ยเป็นทหารนะคะยศสิบเอกคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ถูกตำรวจในจังหวัดพัทลุงไปจับกุมได้จับกุมพร้อมกับของกลางนะคะเป็นยาแก้ไอแล้วก็อาวุธปืนแม้ว่าเจ้าตัวพยายามชี้แจงนะว่าของกลางทั้งหมดเนี่ยเป็นการไปขยายผลจับมาอีกทีนึงไปจับมาจากขบวนการค้ายาเสพติดแต่ตำรวจพัทลุงก็ยังไม่ฟังคุณผู้ชมทำให้คุณพ่อเนี่ยนะคะเขาไปร้องเรียนสิบหน่วยงานสิบกว่าหน่วยงานที่ผ่านมาไม่มีใครช่วยเหลือได้เลยจนในที่สุดต้องมาร้องเรียนกับทางเนชั่นทีวีแล้วก็รายการยุคนชนข่าวนะคะล่าสุดคุณผู้ชมคะนายกิจชาวตะค่ะพ่อของทหารยศสิบเอกร้องเรียนเนชั่นทีวีนะคะเรื่องที่ได้รับความเดือดร้อนจากการถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจพัทลุงใช้อำนาจตามกฎหมายกลั่นแกล้งจับกุมลูกชายที่เป็นทหารยศสิบเอกอะค่ะแล้วก็ผู้บังคับบัญชารวมสามนายเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่นู่นเลยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือว่าหกปีที่แล้วเนี่ยนะคะโดยกล่าวหาว่าร่วมกันกระทำความผิดในข้อหานำพายาแก้ไอสามัญประจำบ้านโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ข้อหาพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรโดยในกิจที่เป็นคุณพ่อเชื่อว่าการจับกุมครั้งนี้เป็นเพราะทหารต้นสังกัดของลูกชายไปทลายบ่อนที่รับจำนำรถรายใหญ่ในจังหวัดพัทลุงต่อมาคดีตามข้อกล่าวหาดังกล่าวเนี่ยอัยการได้มีคำสั่งไม่ฟ้องทหารทั้งสามนายก็เลยกลับเข้าไปรับราชการตามเดิมแล้วก็มีความประสงค์ขอให้ตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจชุดจับกุมแล้วก็ให้ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมดังกล่าวด้วยนะคะ
แต่หาส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็ให้ขึ้น ถ่ายถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้หมดแต่ว่ามันต้องใช้ไว้ฟ้อง อย่าไปปล่อยฟ้องถ่ายได้หมด เงินกินฟรีนะ ประกัน ถูกถูกต้อง
ล่าสุดค่ะศูนย์ข่าวเนชั่นทีวีภาคใต้
ถูกต้อง ถูกเปล่ามันไม่ออก
ได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าวในสำนักงานอัยการภาคเก้านะคะท่านนี้แหละค่ะชี้แจงมาว่า
มันออกฝ่ายเดียวออกฝ่ายเดียวก็ใส่ร้ายทหารทั้งนั้นแหละ ตอนนี้ เห็นว่า
หากพนักงานสอบสวนส่งสำนวนคดีมาแบบไหน
ที่เรื่อง ของผมเนี่ยบอกอัยการอย่าไปทำเขาเลยเพราะเขาไม่ทำคุณลองคิดดูมันจะได้ยัง
อัยการก็จะสั่งฟ้องคดีไปตามพยานหลักฐานที่ได้รับมา
นี่ถ้าผมเจ๋เรื่องนี้มันตายหา
สำหรับคดีนี้เนี่ยทราบว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะคะ
รอบตา
มีหลักฐานการตรวจยาแก้ไอแล้วก็พบว่าเป็นน้ำเชื่อม
ท่านพลเอก ท่านออกเกษียณแล้ว รอบตายกับผมมาในฐานะ
ซึ่งต้นทางก่อนจะมาถึงอัยการก็คือพนักงานสอบสวนในคดีนั้นและทราบว่าคดีนี้ท้ายที่สุดแล้ว
ในฐานะ ผมว่า อันน้ำพุตำบลท่าชีตอนนั้นไปคุ้มการานวัด
อัยการก็ให้ความเป็นธรรมด้วยการสั่งไม่ฟ้องคดีกับผู้ต้องหาทั้งหมดที่ถูกกล่าวหานะคะ ส่วนประเด็นเรื่องของการฟ้องกลับเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องแหล่งข่าวท่านนี้บอกด้วยนะคะว่าการร้องทุกข์เพื่อให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ของรัฐว่าผิดมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจะสามารถทำได้ค่ะโดยการยื่นคำร้องผ่านทางอัยการภาคเก้ามาถึงอัยการสูงสุดเพื่อให้ดำเนินการตรวจสอบแล้วถ้าหากอัยการพบว่ามีมูลเนี่ยนะก็จะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบว่ามีการกระทำผิดทำให้เกิดความเสียหายกับทางราชการหรือไม่แล้วถ้าหากผิดระเบียบแต่ไม่เสียหายก็ไม่ถือว่าเข้าเงื่อนไขผิดมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะเช่นเดียวกันกับการร้องถึงการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจก็จะต้องมีการส่งผ่านไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนื่องจากเป็นต้นสังกัดของตำรวจทั้งหมดแล้วถ้าหากพบว่ากระทำความผิดจริงก็จะต้องดำเนินการไปตามกฎหมายขณะเดียวกันตัวของผู้เสียหายเนี่ยจะต้องเป็นผู้ไปร้องทุกข์ด้วยตัวเองนะคะ สุดท้ายค่ะแหล่งข่าวท่านนี้ยังทิ้งท้ายด้วยนะคะบอกว่าอยากจะให้ประชาชนที่คิดว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่สามารถขอความช่วยเหลือได้โดยตรงนะคะที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆซึ่งสำนักงานเนี่ยเขามีอยู่ทั่วประเทศไทยเลยนะคะทางอัยการเขาบอกว่ายินดีให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายทุกกรณีค่ะ